สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็คือ อาของชาวลัคนาเมษราศีเมษเนาะให้ผลในช่วงของทั้งปี หกเจ็ด เลยนะครับ ก็กลับมาทำช่องแล้วนะครับ ก็ กว่าจะมีเวลาว่างให้กับทุกท่านก็ถอนหายใจอยู่หลายรอบเหมือนกันนะครับ ก็เป็นช่วงชีวิตที่หนักหน่วงเหมือนกันพอสมควรนะครับ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่า จะมีเวลาให้กับทุกท่านเนี่ยอาจจะน้อยลงเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะพยายามนี่แหละอย่างที่บอกว่าไม่ทิ้งช่องไปไหนแน่นอนนะครับ ก็เป็นการทำนายโดยกว้างเสมอนะครับ แจ้งแจ้งอย่างนี้ทุกคลิปเลยนะครับ อันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับ ถ้าอันไหนเป็นดวงของท่านรับไปได้เลยนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับโดด้วยนะครับ ในส่วนของเอ่อความรักโดแจ้งเสมอนะครับ ว่าไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้เนาะนะครับ ซึ่งหลักๆของคลิปนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแจ้งในส่วน ภาพรวมเลยนะครับ ก็จะพูดในเรื่องของการเงินการงานสุขภาพความรัก อาจจะแตะดวงดาวได้นิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะโดก็มาทางสายไพ่เนาะไม่ได้ไปทางสายดวงดาวซะทั้งหมดนะครับ แต่ก็รู้ไว้บ้างเป็นพื้นฐาน ไว้ก็ดีนะครับสำหรับ ชาวลัคนาเมษนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะก็ต้องบอกว่าโดยพื้นดวงก่อนนะ โดยพื้นดวงเนี่ยต้องบอกก่อนว่าชาวเมษเนี่ย ราหูนะครับราหูกับมฤตยูอ่ามฤตยูเนี่ยย้ายออกก่อนและย้ายออกตั้งแต่ช่วงมีนานะครับราหูเนี่ยเพิ่งจะ ไปไม่นานนี้เองนะครับก็คือช่วงประมาณตุลาที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่า อืม มันมันมีความสุขเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับชาวเมษเป็นการเปลี่ยนแปลงขั้นสุดอ่ะเออต้องบอกแบบนี้เลยว่าขั้นสุดนะครับเหมือนเป็นฟ้าหลังฝนของหลายๆท่านเลยนะครับในบางท่านอาจจะเหนื่อยหนักมานานในช่วงเจ็ดปีก่อนหน้านี้เนาะหลังจากที่มฤตยูเขาอยู่นะครับจนกระทั่งเขาออกแล้วแล้วก็ไปอยู่กับพฤษภนะครับให้การเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านเหมือนกันในหลายๆมิติต้องบอกก่อนว่าจากที่เก็บสถิติมาสำหรับชาวเมษเนี่ยเอ่อบางคนเนี่ยพลิกเลยนะจากบางคนอาจจะทำงานประจำไปทำธุรกิจส่วนตัวหรือบางคนอ่ะมีหลากหลายจ็อบหลากหลายอย่างเรียกว่าเป็นเศรษฐีย่อมๆเลยบางคนนี่เหมือนกับว่ายกภูเขาออกจากอกปลดหนี้ได้เลยนะบางคนน่ะอืม ก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของใครหลายๆคนนะครับที่เกิดลัคนาราศีนี้ส่วนส่วนน้อยนะครับหรือบางคนใดๆก็ตามเนาะ ที่ยังรู้สึกว่าชีวิตหนักหน่วงอยู่อันนี้ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละท่านแหละว่าดาวดาวบาปเคราะห์ไปสัมพันธ์กับพื้นดวงตัวเองด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นการทำนายโดยกว้างเนาะ general reading นะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนไพ่บ้างนะครับในช่วงสิบสองเดือนเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มีทั้ง The Sun ขึ้นมาเนาะอ่ะเปิดไพ่ให้ดูหน่อยนะครับ Three of Wands ขึ้นมานะครับ Ten of Cups ขึ้นมานะครับ Ace of Cups ขึ้นมา Four of Cups ขึ้นมาไพ่ Emotion เยอะจังเลย The Lovers ขึ้นมาอืมนะครับ Ace of Cups ขึ้นมา แล้วก็ The Moon ขึ้นมา Queen of Cups ขึ้นมา ในช่วงปี หกเจ็ด นะครับ Five of Swords ขึ้นมา Ten of Eight of Pentacles ขึ้นมา แล้วก็ Queen of Wands อย่างที่บอกว่าเป็นการพึ่งฟื้นเนาะ บางคนนี่ เรียกว่าทำตามแต้มบุญและผลประกอบการของท่านนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ตรงๆเนาะว่าถ้าใครทำไว้ในช่วง เจ็ด ปี หรือแม้กระทั่งปีล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วง สอง ปีก่อนที่ดาวจะย้ายขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ในช่วงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตถ้าก่อนหน้านี้ใครวางแผนชีวิตไว้ค่อนข้างดี บอกเลยว่าชาวเมษคุณจะเป็นหนึ่งในราศีที่ค่อนข้างโชคดีที่สุดในช่วงปี หกเจ็ด นะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าไพ่ขึ้นมาจริงๆเนี่ยโดยรวมโดกับมองว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างสวย โดยเฉพาะเปิดมาก็เดอะซันละ มันเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะอย่างที่โดบอกตั้งแต่ต้นเลย บางคนเนี่ยอาจจะมีธุรกิจมากกว่าหนึ่งอย่าง บางคนอาจจะมีการผันตัวเองไปทำอย่างอื่นนะครับ ที่รู้สึกว่าเจริญออกดอกออกผลงอกงามมากกว่าเดิมนะครับ โดยรวมต้องถามต้องบอกก่อนว่าการงานสำหรับใครที่ยังทำงานเป็นออฟฟิศอยู่เนาะก็ต้องบอกว่าโดยรวมอ่ะการติดต่อสื่อสารหรือการ connection ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ อาจจะเป็นแวดวงสังคมที่ทำงานของคุณอาจจะผลักดันให้คุณไปอยู่ในเออสายงานนั้นดูไหมลองทำตำแหน่งนี้ดูไหมมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนนะครับ ซึ่งจะเห็นผลได้ชัดในช่วงของเดือน อย่างแรกก่อนเลยคือเดือนเมษาเดือนเมษาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นดาวพฤหัสก็ย้ายเนาะด้วยความที่ดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะมีอานิสงส์อยู่อีกประมาณ สี่ เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงราศีราศีเมษเนาะต้องบอกก่อนว่าช่วงที่พฤหัสทับตัวเนี่ยบอกเลยก่อนว่าเป็นช่วงที่ยังต้องเก็บเกี่ยวอยู่นะ ยังต้องเหนื่อยอยู่ ความสำเร็จมันมาแน่นอนนะครับ แต่มันจะมาช้าหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ อืมซึ่งถามว่าในช่วงเมษา มันก็จะมีบางบางมูดที่เรารู้สึกว่าเราก็อ่อนไหวหรือสวิงบ้างเล็กๆน้อยๆมันเป็นความเหนื่อยหนักมานาน เรารู้สึกว่าเออชีวิตเนี่ยเหมือนมันจะดีเนาะ มันเปิดมันมันมีการเปลี่ยนแปลงก็จริง แต่ว่าในช่วงเขาเรียกว่าอะไรอะเอฟเฟกต์อืม after shock อะเออเหมือนแผ่นดินไหวแล้วมันมี after shock ตามมา ยังมีอยู่ ยังมีอยู่นะครับ ยังมีในช่วงเดือนเมษาคาบต่อคาบเกี่ยวจนถึงพฤษภาเลย ก็ต้องบอกแบบนี้เนาะ อาจจะด้วยมันเป็นความซบเซาทางใจมากกว่า มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้รู้สึก fulfill นะครับ มันก็เลยยังต้องเดินอยู่ มันยังเลยต้องเหนื่อยอยู่นะครับ ในช่วงครึ่งปีแรก แต่ถามว่าโดยรวมเหนื่อยไหม แต่โดยรู้สึกว่าเบากว่าปีที่แล้วนะ ยังเหนื่อยก็จริงแต่ยังเบากว่าปีที่ผ่านๆมานะครับครึ่งปีหลัง ครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะต้องเป็นการบุกเบิกสำหรับบางคนโดกับมองว่าเป็นการบุกเบิกที่ดีนะครับ มี The Moon ขึ้นมาด้วย โดยเฉพาะในช่วง สิงหาเนาะสิงหานี่ต้องบอกก่อนว่า ช่วงเวลานั้นนะอาจจะเป็นการที่ว่าหนึ่งคุณกำลังตัดสินใจที่จะบุกเบิกทำอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานบางคนอาจจะมีธุรกิจใหม่อีกแล้วคือสิ่งหนึ่งที่โดบอกเลยนะสำหรับชาวเมษคือได้หลายๆคนนะมันเป็นเรื่องของการเก็บสถิติของตัวเองอะด้วยนะครับว่า ไม่ใช่เก็บสถิติขอโทษเอ่อมันเป็นหมุดหมายของใครหลายๆคนสำหรับชาวเมษด้วยว่าฉันอยากเป็นเจ้าของเป็นเถ้าแก่ของตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสนะในหลายๆคนนะมีโอกาสจริงๆนะครับยิ่งถ้าเกิดพื้นดวงเนี่ยเรื่องการเงินไม่ได้เสียด้วยเนี่ยโดยมีความรู้สึกว่าคุณมีธุรกิจที่งอกเงยมากอ่ะอืมงอกเงยอู้ฟู่บางคนเนี่ยจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอ่ะเพียงแต่ว่าในช่วงที่จะบุกเบิกอะไรใหม่ๆด้วยความที่มันเพิ่งฟื้นตัวมาจากปีที่แล้วก็คือปีที่กำลังอัดคลิปอยู่นะครับมันก็เลยทำให้บางอย่างอ่ะก็ไม่ได้ smooth อย่างที่คาดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังต้องบุกเบิกทำอะไรเรื่อยๆอยู่นั่นแหละนะครับก็ต้องบอกแบบนี้ว่ายังเหนื่อยอยู่นะแต่โดมีความรู้สึกว่าเป็นการเหนื่อยที่ดี มันเหนื่อยมาตลอดแล้วล่ะเหนื่อยอีกสักนิดนึงอีกอึดใจเดียวนะครับคุณได้ความสำเร็จแน่นอนนะครับ ในเรื่องของการเงินด้วยความที่ไม่มีไพ่เรื่องเงินขออนุญาตเปิดขยายนิดนึงนะนะครับในเรื่องของเงิน The Hangman ขึ้นมาอืมยังมีหนี้สินบางคนยังมีหนี้สินที่ติดค้างอยู่นะครับก็ยังถามว่าปิดหนี้ได้ไหมมันมีโอกาสนะมันมีโอกาสเว้นแต่ว่าคุณอยากสร้างเพิ่มอืม ซึ่งเป็นการสร้างเพิ่มที่ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนบางคนมีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถเลยนะหนักไปที่ทางรถด้วยไม่ได้ทางบ้านนะครับก็ต้องบอกแบบนี้การเงินดีขึ้นนะมี King of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะครับโดยมีความรู้สึกว่าบางคนอ่ะอาจจะเป็นการหนึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นทางภาษาหรือการที่ ทำเกี่ยวกับของอุปโภคบริโภคของของใช้ของความสวยความงามอะไรเงี้ยสร้างเม็ดเงินให้คุณได้ค่อนข้างดีนะครับของกินของใช้หรือของที่แบบต้องนำเข้าส่งออกโลจิสอะไรเงี้ยทำได้ค่อนข้างดีแล้วเป็นเงินไทยเป็นทองของคุณทั้งนั้นต้องบอกว่าสิ่งที่โดพูดไปเมื่อกี้เป็นเงินเป็นทองของคุณทั้งนั้นถ้าคุณคิดจะบุกเบิกทำในช่วงปีหน้าให้แล้วเสร็จนะครับ ซึ่งปีครึ่งปีหลังอาจจะชะลอตัวไปบ้างช่างมันนะครับนึกถึงไว้ในปีถัดๆไปเนาะเราก็คงไม่ได้คิดว่าธุรกิจปีนี้จบปีนี้หรอกมันก็คงต่อในปีถัดๆไปวางแผนให้คุณนะครับ ในช่วงก่อน บางคนอาจจะเผื่อให้ตัวเองก่อนเกษียณด้วยซ้ำเนาะก็ต้องบอกแบบนี้นะครับความรักนะครับเป็นไงบ้างนะครับขออนุญาตรวบทั้งคนโสดและคนมีคู่นะครับในไพ่เซตเดียวนะครับ The Justice ขึ้นมาอืม A Empress ว้าว The Magician Ace of Pentacles เอ่อ ถูโอ้ สุดยอด The Fool นะครับ อย่างแรกก่อนเลย สิ่งที่โดเห็นก่อนเลยสำหรับคนโสดกันนะ คนโสดเนี่ยโดต้องบอกก่อนว่าอาจจะเจอรักทางไกลหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นร้อยกิโลขึ้นนะบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วเป็นการที่ถ้าก่อนหน้านี้โสดที่มีคนคุยแล้วมีความรู้สึกว่าคอมมิตกัน ยังไม่ลงตัว มีโอกาสสละโสดสูงมากก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนโสดเนาะสำหรับคนมีคู่ก็ต้องบอกว่า คนมีคู่เนี่ยอย่างแรกก่อนเลย วางแผนในเรื่องอนาคตบางคนอาจจะอยู่กันแบบแฟนแล้วก็คือไม่แต่งงานไงแต่ก็คือแบบอยู่ด้วยกันแล้วสร้างครอบครัวเลยอะไรแบบนี้มีนะครับไม่ใช่ไม่มีซึ่งก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเป็นแบบนั้นสูงมากแล้วสำหรับคนที่วางแผนในเรื่องของการมีบุตรมีลูกมีได้เลยนะครับก็ต้องบอกแบบนี้เนาะแต่บางคู่ด้วยความที่หน้าไพ่มันขึ้นมามีใบหนึ่งนะครับก็คือจะมีในเรื่องของ long distance relationship ขึ้นมาก็ต้องบอกว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่ห่างไกลแฟนเนาะแต่ก็คือยังรักกันดียังรู้สึกว่าไม่ได้หนักหนาถึงขนาดทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ต้องบอกแบบนี้เนาะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่มีความรักในระยะทางเนาะก็ต้องบอกว่าดีขึ้นมากๆครับดีขึ้นมากๆในหลายด้านจริงๆนะครับคนที่แต่งงานแล้วดูว่าปกติดีนะอาจจะมีการที่แบบไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้กระชับความสัมพันธ์กันเท่าไหร่มากกว่านะครับแต่ก็ยังดูแลกันไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไร นะครับ สุขภาพเนาะสุขภาพนะครับต้องบอกก่อนว่ามีอะไรบ้างเนี่ย Ace of Cups ส่วนใหญ่ระวังเรื่องคิดว่าน่าจะเป็นน้ำหนักตัวที่มากขึ้นนะครับอาหารการกินข้อข้อบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะครับแล้วก็เอ่อสำหรับบางคนเนาะอาจจะเป็นเรื่อง ระบบเก่าๆอะระบบเอ่อระบบขับถ่ายหรืออะไรบางอย่างที่เป็นของของเก่าๆของเสียหรือบางคนที่เป็นในเรื่องของการรักษาเดิมๆเนาะอาจจะมีน้ำในข้อน้ำในกระดูกอะไรเงี้ยมีบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอแต่มีช่วงเหมือนกันช่วงที่แบบอาจจะล้มป่วยบ้างอาจต้องบอกแบบนี้ก่อนเนาะก็เผื่ออะไรนิดนึงอาจจะต้องทำบุญที่เป็นโลงศพอะครับอืมด้วยนะครับสำหรับคน <coughs> คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือ ช่วงปีใหม่เนี่ยก็อาจจะเผื่อไปเลยนะครับว่าทำบุญเผื่อสำหรับงานเรื่องสุขภาพนิดนึง <coughs> อาจจะมีการมาไอบ้างเนาะเพราะว่า เพิ่งหายป่วยมานะครับ ไพ่ออราเคิลสี่ใบอยากบอกอะไรสำหรับชาวเมษบ้างนะครับอืม Fate Approach อย่างที่บอกครับในหลายๆคนค่อนข้างฟื้นจะฟื้นตัวละนะครับ จะกลับมาสดใส ปีหกเจ็ดนี้จะเป็นปีแห่งการที่เตรียมความพร้อมเพื่อที่จะก้าวสู่ความสดใสหรือก้าวสู่จุดหนึ่ง อีกระดับหนึ่งอีกเลเวลหนึ่งอีก step หนึ่งขึ้นมานะครับสำหรับบางคนเนาะมันเป็นอารมณ์ของการที่ เราเก็บเกี่ยวอะเราเก็บเกี่ยวความรู้สึกเก็บเกี่ยว ทุนนะทรัพย์ทรัพยากรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณเติบโตนะครับในบางคนน่ะมันจะมีเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานด้วยนิดหน่อยนะครับอืมถ้าพื้นดวงมีโอกาสก็มีไปอืมไพ่ใบต่อมาก็สัมพันธ์กันอีก Bountiful Harvest ครับอย่างที่บอกว่าเป็นฤดูแห่งการเก็บเกี่ยว ช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว ในช่วงหก เจ็ด ทั้งปีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเก็บไปเถอะมันเป็นมันเป็นโอกาสดีโอกาสทองของคุณแล้วคุณจะไม่คว้ามันจริงๆหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดครับ เอ่อ potential gateway อย่างที่บางคนน่ะอาจจะเป็นในช่วงของการที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะ concern อะไรเรื่องไหนเนาะแต่ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสในเรื่องของการที่จะลงทุนหรือขยับขยายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่คุณก็ขอให้เลือกให้ดีที่ที่สุดสำหรับคุณแล้วกันไพ่เตือนขึ้นมาว่า เหมือนคุณจะลังเลแล้วคุณก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างจับปลาสองมือบางทีมันก็ไม่ไหวหรอกนะครับบางทีอาจจะต้องเลือกทางใดสักทางหนึ่งที่รู้สึกว่ามันทำทุนให้แน่ๆแน่ๆในปีนี้หรือในปีถัดไปแต่ว่าวางแผนปีนี้มันทันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูแล้วกัน นะครับว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ใบสุดท้าย Amplify your positive emotion รักษาความรู้สึกที่ยังดีอยู่อะไรปีที่รู้สึกไม่ดีในปีเก่าทิ้งไปเลยนะครับแล้วเป็นการรีเซ็ตตัวเองทำใหม่คิดใหม่ทำใหม่ไพ่กำลังบอกว่าอยากให้คิดใหม่ทำใหม่เพราะว่าชาวเมษอย่างที่บอกว่าเป็นราศี แกนของหลายๆอย่างเนาะแกนโลกแกนจักรวาลด้วยซ้ำอืม เลยเป็นอะไรที่แบบ อยากให้พึ่ง positive energy ของคุณให้ดีอืมมันจะมีประโยชน์มากเลยนะสำหรับปีนี้อืมเป็นกำลังกายกำลังใจให้กับตัวเองนะครับในปีนี้นะครับแล้วก็เป็นการบุกเบิกในปีถัดไปขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวเมษครับมีความสุขมากๆนะครับโชคดีในเรื่องของการงานการใช้ชีวิตความรักชีวิตส่วนตัวนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับโดด้วยเนาะกลับมาเจอทุกท่านแล้วนานๆทีนะครับก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ